มาครับสวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาเปิดไข่ม่วงนะครับ200ใบนะครับ ไปลุยอยากเปิดมันนมมานาน รอบที่แล้วเนี่ยเราได้ ของใหม่ไปแบบจุกๆเลยนะครับคือรู้สึกว่ามันได้เยอะอยู่นะ2ชิ้น <laughs> 2ชิ้นได้เยอะอยู่นะมันเหลืออีกอย่างเดียวนะครับที่เรายังต้องตามหาอยู่นั่นก็คือ ส่วนหลังนั่นเองนะครับคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้ส่วนของ แหวนกับ ประดับไปนะครับ ขาดแค่หลังนะครับผมคือถ้าได้หลังคือจบคืองานเราจบเลยนะครับ ไปฮะ200ใบโอกาสได้มันก็ น่าจะมีนะ <laughs> คิดว่าน่าจะมีนะครับเพราะว่า คลิปที่แล้ว300ใบได้2ชิ้นนะครับ แต่อันนี้น่าเป็น rate หลังจากที่มีการอัปเดต patch นะครับเห็นเขาก็ว่ากันว่า rate หลังอัป patch เนี่ยมันกึ่มมาแล้วหนึ่งนี่ไงหลังเขากวางเขาควายมาทะดงมาทะดอกระทิงอะไรไม่รู้ มาแล้วหนึ่งนะครับ อ่ะ status ประมาณนี้นะครับของกากๆนะครับกึ่มๆเอาไว้ทับโคงทับโคนนะฮะ ไปครับ มีแววนะคือถ้า item มาไวขนาดเนี้ยคือ ของดีๆเนี่ยมีแววเลย อาจจะไม่ใช่ชิ้นเดียวแน่นอนวันนี้นะครับ <laughs> ถ้า จบคลิปสรุปได้ชิ้นเดียวฮาเลยนะใจเย็นนะ ขอหน่อยนะครับไข่ม่วงน่าเปิดมากนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนจะ อุ้ยนี่ไงมาอีกหนึ่ง เป็นประดับ ZBI เนี่ย status แบบใช้ได้เลยอันนี้ก็เพิ่งใหม่ ลองจากของล่าสุดนะครับ ก็ status ใช้ได้นะครับสายฟาร์มเนี่ยใช้กันเยอะอยู่นะอันนี้นะครับ ราคาน่ารักมากนะครับชิ้นนี้แต่ว่า status แบบเกินราคามากนะใครแบบสายฟาร์มลองหาชิ้นนี้ไปได้นะไปใช้ ไปแบบลงดงลงดันอะไรอย่างเงี้ย ไปครับ ตอนนี้มาละ2ชิ้นนะครับ เมื่อกี้พูดถึงไหนนะบัตรดันใช่บัตรดันน่าเปิดเอาบัตรดันมากเพราะว่า ตอนนี้ rate ราคาบัตรดันเหมือนจะขึ้นนะครับ ไม่แน่ใจว่าใครดึงโปรดึงไปหรือเปล่านะครับ ว่าผมตั้งตัดส่อง แป๊บเดียวนะครับดึงไปหมดเลยเหมาแบบรวดเดียวเลยนะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าโปรหรือเปล่านะคือ บัตรซับตอนนี้ก็ประมาณ 30K มั้งเห็นในส่องนะครับ จาก10กว่า K อ่ะ ไปครับมีรัวบ้างมีช้าบ้างมันต้องเร่งจังหวะกันหน่อยกันแตกมา ฮึบ ฮึบ จริงๆของในไข่ม่วงเนี่ย โอกาสจะงอม โอกาสจะขาดทุนมันน้อยมาก นอกจากเราจะได้บัตรดันแบบ10ใบอะไรเงี้ย แล้วก็เข็มอะไรเงี้ย คือมันโอกาสเจ๊งมันน้อยมากนะครับ ตอนนี้นะ อยากได้หลัง คือขอหลังได้ไหม ไอ้พวกส่อง พวกถอดแก้วอะไรอย่างงี้นะครับ ก็ยังคง ราคาดีอยู่นะครับ ยังมีราคาดีขึ้นมาหน่อย น่าเปิด น่าเปิดนะครับ ลองเปิดเล่นสัก100-200ใบอะไรอย่างงี้นะครับ ขำๆ ไม่แน่อาจจะได้3ชิ้นใหม่ก็ได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยเห็นขายกันอยู่ ที่เห็นถูกสุดเลยนะ น่าจะเป็นส่วนหลังกับประดับนะครับ พันนิดๆนะครับ ส่วนแหวนเนี่ยก็มีโอกาสที่จะขึ้นไป 1,500 ถึง 2,000 นะครับ น่าจะอยู่ประมาณนี้ ไป เดี๋ยวเราอาจจะต้อง ย้ายเซิร์ฟหรือเปล่า เพราะว่า <laughs> มันเงียบมากนะครับ เดี๋ยวลองมา V4 บ้างนะครับ ไปครับ 1 อันนี้จะเกินครึ่งทางแล้วนะ ยังคงเงียบ นี่ไง เอาปืนไปก่อน status ปืนก็ถือว่าดีเลยนะครับ เป็นแบบสายแท้งสายถึกนะครับ เห็นคนเอาไปตีออเดฟกันเยอะอยู่นะ คนที่เล่น ใส่บอสซับนะครับ status ใช้ได้เลยนะ ไปครับ รัวไป มีโอกาสอยู่นะ เพราะว่า แป๊บๆเนี่ยได้ ของมา3ชิ้นแล้วนะ เปิดใช้ไปก่อนนะครับ มันจะได้ <laughs> ไม่รกตรงรกตาตรงนี้นะครับ มา โอ้โห เงียบ ผ่านมาครึ่งทางแล้วนะครับ ผมอาจจะไม่ได้มาตั้งร้านแล้วก็คำนวณให้ดูนะครับ ว่าได้อะไรเท่าไหร่อะไรอย่างนี้เนี่ย เพราะว่าเป้าหมายของเรา <laughs> คือมาหาไอเทมนะครับ โอ้ย มีคนได้กรอบรูปด้วยนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ เป้าหมายของเราคือมาหาของนะครับ อาจจะไม่ได้มานั่งตีราคา เพราะว่า ถึงผมตีราคาไปราคาบัตรดงบัตรดันอะไรอย่างนี้นะ มันก็มีขึ้นมีลงของมันอยู่แล้วนะครับ ไปครับ เริ่ม <laughs> รู้สึกต่อแตะ โอ้ย อย่างเงียบดี มันเกินครึ่งทางมาไกลแล้วนะพ่อหนุ่ม เหมือนจะไม่มีวี่แวว หรือว่ามันจะออกตอนแบบใกล้ๆใกล้ๆจะหมด ใกล้ๆจะหมดไง มันต้องเร่ง มันต้องเร่ง มันอาจจะออกตอนใกล้ๆจะหมด ปั๊บ ปั๊บ สักอัน สักอันหนึ่ง ขอสักอันหนึ่ง อย่าบอกนะว่า <laughs> ไอ้ที่เขาพูดกันนี้น่าจะเป็นเรทจริงหรือเปล่า ที่บอกว่า มีคนเปิดไป 1,000 ใบนะครับ ไม่ได้ของรอยัลเลยนะ ไม่ได้ของไอเทมใหม่ 3 ชิ้นเลยนะครับ 1,000 ใบนะเว้ยเพื่อนๆ เรทมันเป็นยังไงกันแน่นะ <laughs> อันนี้ไม่แน่ใจเลยเรทมันเป็นยังไงกันแน่นะครับ โอ้ย แต่ 2-3 วันแรกที่ไอเทมนี้มันเข้ามาเนี่ย คนเปิดได้เยอะอยู่นะ แต่หลังจากที่อัพ patch ไปเนี่ย ไม่ค่อยเห็นใครเปิดได้แล้วนะครับ หรือว่ามันจะมีการปรับเรทกันหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ โอ้มันเงียบจริงว่ะ บัตรดันล้วนๆนะครับ เอากันแตกมา ได้ชื่อขึ้นอะไรอย่างงี้มันยังพอไหวอยู่ โอ้ยขอเหอะสักอันสักชิ้นเหอะอะไรก็ได้ จะหลังจะแหวนจะประดับ แต่ขอเป็นของใหม่นะ อะไรก็ได้ <laughs> สักอันหนึ่ง โอ้ยเจ็บจี๊ด ไปครับ มาเหอะ ฮึบ ฮึบ 30 ใบสุดท้ายครับเพื่อนๆ โอ้น่าจะงอมว่ะ รอบนี้ รอบนี้น่าจะงอมนะครับ ขอเร่ง ขอเร่ง อ่าฮะเหมือนเดิม เร่งก็เหมือนเดิม เอาแต่ถ้าอย่างน้อยถ้าได้ถอดแก้วอะไรอย่างงี้ก็ถือว่ากำไรต่อลูกอยู่นะครับ ได้ถอดแก้วได้เปลี่ยนแร่อะไรอย่างงี้นะ มันยังพอไหวอยู่ไง ไม่เจ็บเยอะ โอ้เงียบ เริ่มเงียบ โอ้10 ใบสุดท้ายครับคุณผู้ชม โอ้ ดูแล้วมันจะมีวีแววไหมเนี่ย ฮึบ มาหน่อยลูก 8 ใบแห่งความหวัง โอ้ยกันแตก โอ้ อึ๊บ 5 4 3 2 โอ้ยกันแตก 1 โอ้ยชื่อขึ้นกันแตก ไอเราก็นึกว่าจะได้ของสรุปงอมนะครับ รอบนี้ ไม่ได้ของรอยัลเลยเพื่อนๆ ได้กันแตก ได้ใบบวกอะไรอย่างงี้มาพอสมควรนะครับ กันแตกมา8 ได้ใบบวกก็พอได้ 115 ใบ โอเคครับคุณผู้ชมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็งอมๆกันไปนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้านะครับ บัตรดันก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับผม ก็งอมนั่นแหละ เจอกันคลิปหน้านะครับ ไปละ บ๊ายบาย see you again ครับ เจอกันครับ จุ๊บ